เวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีวันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายธาดา วัฒนปิยกุล ประธานมูลนิธิเครือข่ายหมออนามัย นำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือสองทศวรรษมูลนิธิเครือข่ายหมออนามัย นางพิชามนปัทมธาดา ประธานกรรมการที่ปรึกษาบริษัทคอสมี่จำกัด นำคณะผู้บริหารบริษัทคอสมี่จำกัด บริษัทสยามกัญชงอินดัสทรีจำกัด บริษัทหูเป่ยเจิ้งเหอไรซ์จำกัด บริษัทแซดดีเอเนจีประเทศไทยจำกัด และบริษัทสบายพลัสจำกัด เฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคล เนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย และน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเข็มฉีดวัคซีน พร้อมหัวเข็ม เครื่องชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าพร้อมติดตั้ง ข้าวหอมมะลิเชียงรายและแผ่นเมทัลชีต นายอภิสิทธิ์พึ่งพรผู้อำนวยการโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กรมกิจการพิเศษสำนักพระราชวัง นำคณะจัดงานเปิดบ้าน ยี่สิบสี่ ปี ศูนย์ภูฟ้าพัฒนาเนื่องมาจากพระราชดำริ เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบบังคมทูลรายงานผลการจัดงานดังกล่าวในโอกาสนี้ผู้ชนะการประกวดการจัดรายการวิทยุ การผลิตหนังสั้นหัวข้อ การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และการประกวดแปลงเกษตรกรดีเด่น ตามแนวพระราชดำริ เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานเกียรติบัตร
วันนี้เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี เสด็จไปยัง เอ็ม ซี ซี Hall ชั้น สาม ศูนย์การค้า เดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิ พระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะเลิศการแข่งขัน To be Number One Teen Dancercise Thailand Championship สองพันยี่สิบสี่ ระดับประเทศ กิจกรรมสร้างสรรค์ตามแนวพระดำริ โดยกระบวนการและแนวคิด คือการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันด้านจิตใจ เพื่อห่างไกลยาเสพติดซึ่งภูมิต้านทานทางจิตใจจะเกิดขึ้นได้จากการทำสิ่งที่ดีงาม Dancercise เป็นหนึ่งกิจกรรมในโครงการ To be Number One ที่แปลงสิ่งที่ดีงามจากนามธรรมเป็นรูปธรรม เปิดโอกาสให้เยาวชนกลุ่มเป้าหมายหลักของโครงการ ซึ่งเป็นวัยที่มีความแข็งแรง มีความกระตือรือร้น ได้มีเวทีแสดงพลังความสามารถ ทำให้เกิดความภาคภูมิใจในตนเอง เกิดทักษะที่สามารถเป็นเกราะป้องกันยาเสพติด เช่นการควบคุมตนเอง การทำงานเป็นทีม การจัดการกับปัญหาในแนวทางที่ถูกต้องเหมาะสม การแข่งขันเริ่มจากระดับภาคตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา แบ่งการแข่งขันเป็น สาม รุ่นตามกลุ่มอายุ คือรุ่นจูเนียร์ รุ่น Pre-Teen Age และรุ่น Teen Age เกณฑ์การพิจารณาตัดสินที่สำคัญได้แก่ ความสามัคคี ความแข็งแรง ความคิดสร้างสรรค์ อารมณ์และความสนุกสนาน รวมทั้งการใช้ท่าเต้นที่ทำให้เกิดผลดีต่อสุขภาพ สอดคล้องกับจังหวะดนตรี ผลการแข่งขันรุ่นจูเนียร์ผู้ชนะเลิศ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ รุ่น Pre-Teenage ผู้ชนะเลิศ โรงเรียนทศพรวิทยา รุ่น Teenage ผู้ชนะเลิศ โรงเรียนประโคนชัยพิทยาคม ปีนี้มีทีมเข้าแข่งขันจากทั่วประเทศ สามร้อยเจ็ด ทีม คัดเลือกเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศระดับประเทศ สี่สิบเก้า ทีม ก่อนการแข่งขันระดับประเทศ ทีมที่เข้ารอบจะได้รับโอกาสให้เข้าค่ายเพื่อพัฒนาทักษะต่อยอดการเต้นกับวิทยากรที่มีชื่อเสียง และพัฒนาทักษะความฉลาดทางอารมณ์ โดยโครงการ To be Number One จัดการแข่งขันต่อเนื่องมาเป็นปีที่ ยี่สิบ จากการประเมินผลการเข้าร่วมพบว่าเยาวชนมีพฤติกรรมไปในทางที่ดีขึ้น เช่น มีความอดทน เคารพกฎเกณฑ์ของกลุ่ม มีระเบียบวินัย รู้จักรอคอย และเห็นอกเห็นใจผู้อื่นเพิ่มขึ้น นับตั้งแต่เริ่มแข่งขันในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มีทีมเข้าร่วมแข่งขันมากขึ้นทุกปี